ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ สิพาพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องมายามลอบครับผมหลังจากประมาณเขาได้ปลาไปหาหกตัวนะครับผมเนาะที่เขาใส่ลอบไปแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำตอนมายามครับผมแต่บ่รู้ว่ามื้อนี้สิหมานทอเมื่อวานบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปยามกันครับผมว่าเช้านี้เขาสิหมานบ่ไปพี่น้องไปลุ้นไปยามกันเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดูรอบหลังนี้ครับ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเบิ่งรอบหลังนี้พี่น้อง ดูว่าเข่าหรือเปล่าน้ำมันขึ้นบ่วะฝนตกลิ้นๆครับผม วานนี่ งานบุ้ง รอบมันคือต้องขึ้นดันๆลงไปทั้งล่างครับ สงสัย สงสัยสงสัย สงสัยปลามันเข้าหรือว่า หรือว่ามันดันไปเฉยครับ โอ้แมนพี่น้อง ปลาเขาอีหลีครับผม ว่าอยู่รอบเป็นดันแปลกๆครับ หลังแรกของเขา ตัวหนึ่งครับ ช่อนใหญ่ครับผมพี่น้อง น่าจะไซส์โลโลครับ มาแล้ว พี่น้องปลาคอใหญ่เขา มาแล้วครับผม ปลาคอห้อหลังแรกผมพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับผม เกือบเต็มรอบเลยคุณนะ พี่น้อง เอาถุงปุ๋ยมาใส่บ่เดี๋ยวเนี้ยมัดมาแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาปลาออกครับผม หลังแรกของเรา มาแล้วครับผม เป็นปลาช่อน ใส่ใหญ่ครับ อ่าติดลอบซิ่งลอบเฮ็ดเองแล้วพี่น้อง นี่ก็น่าจะรุ่นโลสองโลสามขีดอยู่ครับ ตัวใหญ่ปลาบ่อนี่ ตัวแรกของเช้านี่ครับ อยู่ไก่น้ำเนาะมัน <laughs> เดี๋ยวเอาออกก่อน ของใส่ถุงเลยเด้อพี่น้อง อยู่ไกลน้ำแห้ง นี่ครับผม ไปคุยเลย มาแล้วหนึ่งแต้มเรา เบื้องหลังต่อไปมันจะเข่าบ่ เดี๋ยวหาแนวมัดกันครับ บ่เดี๋ยวแนวมัดมา เอาหญ้าละมัด ตัวแรกตัวแรก เช้านี้หมานมาละพี่น้อง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไป เบื้องหลังต่อไปครับว่าสิมีหยังเขาอีกบ่เนี่ยลอบเขาง่ายๆครับผมพี่น้อง ลอบซิ่งลอบซิ่ง ครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังที่สองกัน เมื่อกี้ผมเปิดหญ้าออกเบิ้งแล้ว มันเป็นห้อยกระทุงกระทุงขึ้นลักษณะเสียผมพี่น้อง จักมันเข่าบ่เด้อนี่ จักมันยังต่ำขึ้นห้อยมันโด่งๆขึ้นครับผม มันคือลังคือจังลักษณะปลาเขานะครับไม่รู้ว่าสิเข่าบ่เดี๋ยวสิลองยกมือได้ครับ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกัน เป็นปลาเข่าบ่ดอกมันโป่งเอียง มันเป็นธรรมชาติมันเอง แต่ว่าหลอบเขาก็ต้องเป็นเอียงๆเลยครับ หลอบผมเป็นลมๆอยู่นะ แม่นบ่ดอกวะ เดี๋ยวลุ้นครับผม คือจะเข่าอยู่นะ แม่นบ่ เอาแม่นนี่พี่น้อง แม่นครับผม ช่อน ตัวหนึ่งครับ แม่นนี่ดีพี่น้อง นั่น โอ้ มาแล้วผมตัวที่สองพี่น้อง ตัวบะเงี้ยทั้งตัวแรกดอก แต่ก็ตัวงามอยู่พี่น้อง เนี่ย ช่อนตัวที่สองครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นมาถึงน้ำกันครับผม มาพี่น้อง ตัวที่สองมาแล้วครับผม เอาปลาออก เป็นตะเข่าอยู่ดอกมุมนี่ครับผม เลือกพุ่มดีอยู่ ทรงมันเหมาะนะครับเมื่อวานฝนก็ลิ้นๆมาหน่อยๆครับผม เท่าเดียว สีซ้ำสีหมานซ้ำหมู่บ้านวะพี่น้อง ตัวที่สองครับบนเงี้ยทั้งตัวแรกครับผม แต่ว่าก็ได้คือกัน อ้วนครับผมปลาบอนี่ รอบซิ่งรอบซิ่ง นะ ดิดออกยากครับออกยากน้อยนึงครับผม อันนี้ก็อยู่ประมาณ โลครับตัวนี้ รุ่นโลครับ ไซโล ปลาช่อนปลาช่อน อ่ะ โอเคมาแล้ว ตัวที่สองของเรา ครับผมช่อนไซโลพี่น้อง งามๆครับผม อ่ะโอเค ปึ๊บมาแล้วสองตัว อ่ะ มันนี่ห่อจักสีหมานจักตัวดอกพี่น้อง กะรุ่นไปยาน้ำกันเลยครับผม มาสิเด็ดตื้มกันอีกบ่ รอบห้องกันเหลืออยู่ หลายหลังอยู่ครับ หาหกหลังพุ่นละข้างหน้า เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันว่ามันจะเข่าบ่ โอเคครับผม รุ่นหลังต่อไปครับ ครับผม เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งฟังนี่ครับผม ใส่นี่สามหลังไม่รู้ว่าสิเข่าบ่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน นี่ยังเข่าบ่พี่น้อง นี่ยังเข่าให้เฮาบ่ อันนี้มันเงียบๆครับบ่มีห้อยกระทุง บ่มีห้อยกระทุงก็แสดงว่าบ่เข้า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังทางพี่พี่น้อง สองหลัง นี่นี่ เข่าบ่บุ ปลาหยัง เป็นตะเข้าอยู่เด้เอาไปต้องรอบดันปลาเข้าบ่ในหลังนี่ของเขาเจ้าครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับผม เข้าบ่พี่น้อง เดี๋ยวต้องซองเบิ่งก่อน ถ้ามีห้อยรอบดันๆน่ะ แมนอยู่ พอได้ลุ้นอยู่ คันรอบบ่โป่งกับบ่เข้า นี่บ่ฮู้เข้าบ่น้อยนะก็เป็นสงสัย รอบคือต้องเป็นแปลกๆล่ะ มันเป็นจังซี่มีแต่ของแสงสี เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนครับผม อ่ะ เข้าบ่หลังนี้ มีอะไรกุกะกุกะไหม มันเข้ายามมาไกลสิมกระดิ่งแล้วพี่น้อง ถึกบ่ล่ะ หลังบ่เปียกนะครับ สงสัยวะ เดี๋ยว สงสัยเดี๋ยวยกมือจักหน่อยก็ได้พี่น้อง ยังบ่ อืมบ่มีดอก <laughs> ปิดไปคือเก่าเมื่อวานก็เข้าไปตัวนึงอยู่นี่แล้วครับ ไป ไปดูหลัง ต่อไปพี่น้อง บ่เข้าดอก สามหลังอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาเบิ่งพูน ทางพุ่นแล้วครับพุ่น ทางพุ่นแล้วพี่น้อง ครับผมพี่น้องฟังพุ่นก็มีพี่เขามายามครับผมคือกัน แต่เหมือนว่าจะได้ตัวหนึ่งแล้ว อะไรพี่ อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ <laughs> เพิ่งน่าจะมาเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเบิ่งของเขาเจ้า เดี๋ยวตัวใหญ่เขาเจ้าก็ลงหลายหลังคือกันครับผม ลงผลละเป็นรอบบ่อผลละของเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเขาล้อถาเพิ่นอยู่นี่ละเดี๋ยวเพิ่นก็ลองยางมา โอ้ กี่หลังแล้วพี่ ดูมากี่หลังแล้วครับ อ๋อเข้าใช่ไหมนะ อ่าคนนี้ก็คือ พี่เล็กครับผม เจ้าถิ่น <laughs> หากินหมาน <laughs> มาแล้วเดี๋ยวเรารอดูหลังนี้ หลังนี้ครับผมใส่ใกล้ๆกันแล้วพี่น้องอาศัยใส่ไปน้ำกันเราบ่มีหมองใส่ ใส่หมุนๆไปครับผม สองตัวพี่
ลูกนนดิ
ครับลูกไอ้ที่อยู่ในป่านะ
น่าช้อนกุ้งคานได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่
แล้วก็ลูกที่อยู่ โล่งๆอ่ะที่ผมทำพุ่มไว้ไหนพี่ดูนะ โอ้โหอันนี้กี่หลังครับ
ไอ้นี่แห่เนี่ยเนี่ยไอ้คู่นี้แห่
แห แหอ๋อ
เมื่อวานได้สี่ตัวหน้าทอเวียงทีเดียวหกโลว่าสี่ตัว
วันสี่ โอ้โหหกโลตัวครับผม <laughs> สี่ตัวครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เมื่อวานฝนลงครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังนี่ว่ามันแปลกๆไม่รู้มันเข้าหรือเปล่า หรือว่าพี่ใส่อย่างนั้นผมก็ไม่ได้สังเกตนะนะ นี่ครับ สุดยอดเจ้าถิ่นครับผม มือโปรประจำสระนี้
นี่แหละตัวใหญ่แน่ๆเลย
บ่าวเบลก็
เออ
ใหญ่หนึ่งพี่น่าจะโลโลสองโลสามแล้วก็โลตัวหนึ่ง หรือว่าพี่ใส่อย่างนี้นะ
แสดงว่ามีคนแย่งเนี่ย
ใช่ไหม
รอบมีคนแย่ง
เห็นรอบมันดันดันออกมา
จริงๆรอบอยู่ในนี้
เออ ปลาเข้าหรือเปล่า
ไม่มีอะพวกหลวงเอาไปแล้วพวกแย่ง
นาน แสดงว่ามีคนมายกไป น่าจะใช่
มาแบนเลย
เออ ว่าแล้วไม่มีครับผม <laughs> เห็นรอบมันแปลกๆผมก็นึกว่าปลาเข้าไง นี่ของเขาเจ้าครับผมโอ้โห ตัวนี้น่าจะโอ้พี่ ไม่สองโลแล้ว
ใกล้เคียง
ตัวนี้ตัวเดียวขนาดที่สองโลครับผม ของบาเบลกะ ยังส่องดูแล้วมันโป่งๆมันไม่โป่งพี่ก็เลย ไม่ยกไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปของบาเบลครับผม โอเคพี่น้องเราก็จะมาลุ้นกันต่อครับผมใส่หนีหลังหนึ่ง แล้วก็พุ่นอีกสองหลังพุ่นกับบ่เขานะครับผม บ่เขาจักเทือหลังฝ่าไปทางพุ่นครับผม หลังนี้เขาบ้านตัวหนึ่ง บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเข้าบ่ได้ผมพี่น้องเดี๋ยวซองเบิ่งดากมันก่อน เปียกๆบ่ มันเปียกๆอะพอมีรุ่นครับผม จะเข้าบ่ดอก ก็เปียกๆอยู่เด้ล่ะ เดี๋ยวสิลองซุ่มยกเบิ่งครับผมมันสิเข้าบ่เด้อ มาพี่น้องมาลองเบิ่ง เข้าบ่ นี่เข้าบ่ โปะไว้ครับผม เข้าบ่ดอก เปียกฝนหมู่บ้านให้จังได สงสัยครับผม ลองเบิ่ง เข้าบ่ แต่มันทรงเบียด โอ้บ่มี <laughs> นึกว่าแต่ปลาเข้า บ่เข้าครับผมหลังนี้ เอาไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง ทางไว้คือเก่าครับวิธีการใส่นี่ละ ใส่ง่ายๆครับผมพี่น้องเฮ็ดให้มันคืนกับธรรมชาติ ใส่รอบเฮา นี่ครับเขาโพะหญ้าไว้ เปิดทางเข้า ไม่โพะไว้ พรางพราง อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ใส่ง่ายๆใส่รอบเฮา โผไว้ เก่า ว่าผมมีหลังเข้าหน้าผมพี่น้อง สิเขาบ่ดอก ลุ้นกันต่อครับผม ฝนตกกระน้ำขึ้นมาเด้จักหน่อยมัน ดูหลังนี้เฮา เขาบ่ดอก ฝนตกตกปลาสิเขาบ่ เดี๋ยวสว่างมึงพี่น้อง อืม นี่ไงวะรอบเขายังซื่อๆอยู่ครับผม บ่เขาดอกหันเขามันเป็นห้อยต่ำๆถุงมาแล้วครับ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ เขาบ่ หลังนี้ของเรา เป็นจังใด เดี๋ยวเบื้องทางหลังมีห้อยกระทุงบ่พี่น้อง มีห้อยกระทุงบ่ เงียบๆคือเก่าครับผม ก็สิบ่เข้าดอกหลังนี้พี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว บ่เข้าดอกครับ เขาแม่นจังซี่ล่ะปลาบ่เข้า อ่ะ บ่ยกเด้อพี่น้องหลังไหนบ่เข้า ฉันบ่สงสัยอีหลีครับผม ขาดว่าปลาสิบ่ถือกนะเฮาก็บ่ยก เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก็เหลือรอบอีก สองสาม หลังแล้วพี่น้อง เข้าบ่บุนี่ เมื่อวานคือเข้าดีอยู่ มื้อนี้คือจังมีอิมซิมแท้ หลังนี้เขาเป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้ก็โอ้เงียบคือเก่าแล้วครับผมเบิ่งทรงละ เอาใส่ไว้นี้ละเดี๋ยวกลับมาเข้าเดี๋ยวพูดไปเบิ่งทางไหน สองหลังกับเบิ่งแล้วครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง เข้าบ่ดอก เดี๋ยวสิเปิดยาวเบิ่งครับผม สงสัย มีหยังเข้าบ่ เข้าก็มีเสียงกุกกักกุกกักแล้วผม เดี๋ยวสิเปิดดาบหน่อยเบิ่งดอก โพะไว้ดีคักบ่ โพะเองนี่แหละ อืมซื่อๆอ่ะ เอาไว้นี่คือเก่าซื่อๆ เออใส่นี่ละ น้ำบ่ทันได้ขึ้นปานใดบ่เข้าบ่ เอา โพะไว้นี่ละพี่น้องนี่ละ สมไว้จังซี่ละพี่น้อง <laughs> พุ่นละเดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม ว่าสิเข้าบ่พุ่นละทางหน้าเฮา มีได้สองโตซะนี่บ่นี่ ประมาณนี้แหละครับฝนตกบ่แห้ง ได้พอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว พออยู่ได้กินก็พอแล้วถือว่า บ่พลาดแล้วครับผม สองตัวนี่ก็เหลือแดดแล้ว ตัวใหญ่ เอาเบิ่งหลังนี้ก่อน ที่เป็นจังซี่หลังนี้ หลังนี้ก็เป็นจังซี่ ปางเขาบ่ อืม เอา ยกขึ้นเบิ่ง อืม บ่มีดอกพี่น้องใส่คือเก่า ไปเดี๋ยวพาไปสรุปผลงานอยู่อยู่บ้านครับผม